หนุ่มน้อยคนนี้ เขามีความฝันว่าอยากจะมีร้านกาแฟเล็กๆเป็นของตัวเอง ทั้งๆที่เขาไม่ดื่มกาแฟเลยค่ะ เขาเป็นคนที่ขยัน เก่ง มุ่งมั่น ไม่เพียงแค่คิด แต่คิดแล้วเขาก็ศึกษาอย่างจริงจังแล้วลงมือลุยเลยค่ะ ในที่สุดเขาก็มีร้านกาแฟของเขานะคะ ชื่อว่า MOKA INZ ค่ะ หนุ่มน้อยคนนี้เขาชื่อว่าน้องเสรีค่ะ ร้าน MOKA INZ พิกัดร้านอยู่ฝั่งขาเข้ากรุงเทพค่ะ ก่อนถึงโฮมโปรพุทธมณฑลสาย 5 ประมาณ 50 เมตรค่ะ เราไปฟังเขาแนะนำเทคนิคดีๆในการชงกาแฟ moka pot กันเลยค่ะ
เป็นลาเต้ครับ
อ๋อลาเต้
18-20 กรัมครับ อุณหภูมิที่ดีสำหรับการเอสเปรสโซ่กาแฟเนี่ยครับจะอยู่ประมาณ 80 ไม่เกิน 90 องศาครับ
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าน้อยกว่านั้นก็ไม่ดี มากกว่านั้นก็ไม่ดีครับ
เออเนาะมันละเอียดอ่อนมากเลยเนาะ
ครับก็คือถ้าเป็นเครื่อง machine นะครับเขาก็จะตั้งอุณหภูมิของเขาในนั้นอยู่แล้ว
อ่า
ครับ อันนี้มันเป็นเครื่องหม้อต้มอะครับ เตาเนี่ยฮะมัน จะไฟมันจะอ่อนนะครับ ต้องใช้เวลาประมาณ3 นาทีอะครับถึงจะเสร็จหนึ่งแก้วครับ พี่ปองลองจับดูไปเรื่อยๆก็ได้ครับ ว่ามันจะเกินไหม
ลูกค้ามาทานที่นี่ต้องใจเย็นๆถ้าเกิด
ลูกค้าที่มาที่นี่ครับ คนที่เขาเข้าใจสไตล์ moka pot เนี่ยครับเขาจะรู้เขาก็จะนั่งไปเรื่อยๆครับ
อ่า
คนไหนที่ยังไม่เข้าใจก็ต้องทำความเข้าใจก่อน
อืม
ครับผม มันจะไม่เร็วเหมือนเครื่อง machine นะครับ กาแฟของเราเป็นกาแฟคั่วเอง เนาะมันเป็นกาแฟที่แบบว่า เขาคั่วเองอะครับ
อ๋อ
ครับ ก็คือ ถ้าพี่ป๋องอยากดมดูไหมฮะ ว่ากลิ่นมันเป็นยังไงฮะเดี๋ยวดมดูได้ครับ
อ่าได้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  หอมอ่ะ อันนี้เราไปรับมาแบบ จากอันนี้เลยใช่ไหม
อันนี้เคล็ดลับง่ายๆครับเคล็ดลับง่ายๆของการทำให้กาแฟมันหอมใหม่ก็คือเราต้องเอากาแฟที่คั่วแล้วประมาณสัก24 ชั่วโมงผ่านไป
อืม
ครับถ้าคั่วแล้ว ยังไม่ถึง24 ชั่วโมงแล้วมาใช้เนี่ย มันยังไม่คลายความร้อนเนี่ยเอามาใช้ไม่ได้ครับ
อื
ให้มันคลายความร้อนให้ดีก่อนนะครับ
ม
ประมาณ1 วันนะครับ
โอ้
เอามาใช้หลังจากนั้นเอามาใช้จะใช้ให้ดีครับ ไม่ควรเกิน1 เดือน
อ๋อ
ถ้าเกิน1 เดือนไปกาแฟจะรสชาติกลิ่นอะไรมันจะค่อยๆเจือจางไปครับ
หมดเลย
กาแฟที่ร้านไม่ใช่กาแฟที่ดีที่สุดนะครับ
อืม อ่าฮะ
แต่กาแฟที่ร้านเป็นกาแฟที่เลือกมาในระดับหนึ่งละ
อืม
แต่ถ้าบอกว่าดีที่สุดเดี๋ยวเขาหาว่าโม้
<laughs>
นาทีครับ
นี่นี่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ครับ
ว้าว ตื่นเต้นตื่นเต้น อ๋อแล้วมันก็ขึ้นมาอย่างนี้เลยเหรอ
ครับมันก็ค่อยๆขึ้นมาครับเป็นการเอสเปรสโซ่กาแฟแบบโบราณของอิตาลีอะครับ
อื
มันก็จะ
ม
แรงดันน้ำที่อยู่ข้างล่างหม้อข้างล่างเนี่ยครับเป็นน้ำครับ
อ๋อ
ตรงกลางๆก็จะเป็นกาแฟครับเป็นชั้นของกาแฟน้ำนะครับมันก็ค่อยๆขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
อืม
ขึ้นมากับผ่านกาแฟครับถ้าเป็นเครื่อง machine นะครับมันจะ ทำเหมือนกัน จะเห็นว่าหม้อที่ผมเซตไว้อะครับน้ำมันจะไม่พุ่ง
เออมันค่อยๆนี่ขึ้นมาเนาะ
ใช่ครับมันต้องใช้ไฟอ่อนครับมันต้องค่อยๆค่อยๆเนี่ยครับ
คือตอนนี้นี่อุณหภูมิมันเท่าไหร่แล้วเนี่ย50จะ60แล้วด้วย
ไล่มาที่60ครับไล่
แล้วจริงๆมันต้องอยู่สูงสุดเท่าไหร่
ประมาณไม่เกิน90ครับ
อ๋อ โอ้โหมาแล้วว่าพูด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 อุ๊ยตื่นเต้น
ถ้าเราเห็นว่ามันอยู่ที่แต่ไปที่80อะครับมันก็ จะหมดกันพอดีกับน้ำที่อยู่ข้างล่างอะครับ
อ๋อ
ก็ปิดเตา
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
เนี่ยอุณหภูมิจะอยู่ประมาณนี้ครับไม่เกิน90
เออเนาะ
ครับ
จริงๆพอ90มันก็ โอเค อื้อหือกลิ่นหอมมาเลยค่ะ สุดยอด
80 ถึง 90
เออเนาะ
ครับ
พอดีเลย
พอดีครับพอดี หม้อมันตั้งไว้อะครับ
เออเนาะทำไมเขาเก่งจังเลยอ่ะ อันนี้
คือ
ก็ถือว่าเสร็จสิ้นกระบวนการ
ใช่ครับการเป็นการเอสเปรสโซ่กาแฟเรียบร้อยครับต่อไปก็เป็นการปรุง ตามที่แบบลูกค้าแบบ ต้องการนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลาเต้ครับ
อืม
ถ้าเป็นลาเต้นี่ก็ภาษาทั่วๆไปก็จะเรียกว่าเป็นกาแฟนมครับ ก็จะเป็นกาแฟที่หนักทางด้านนมสด
อืมแต่ก่อนนี้พี่ป๋องชอบมากเลยเนี่ยกินแต่ลาเต้แต่ตอนนี้นี่ไม่ได้แล้ว
ครับ
โมก้าพอตสามสาม
3 ครับ
สามครับแปลว่า
3ครับนี่ก็จะประมาณ3ช็อตกาแฟ ที่เขาใช้เครื่อง
อ๋อ
machine กันนะครับ
อืม
ก็จะเทียบเท่ากันประมาณเดียวกันนะครับปริมาณนมครับ
อ๋อ
เม็ดกาแฟประมาณสัก เท่ากับเม็ดน้ำตาลทรายครับ
อืม
จะไม่ละเอียดเหมือนเครื่อง machine นะครับอันนี้ก็จะ
อืม
ประมาณเม็ดน้ำตาลทราย หยาบๆนิดๆนะครับ
อืม อืม
ร้านเราร้านเล็กก็ใช้เครื่องเล็กๆครับ ก็ ประมาณนี้ครับ
โอ้มันก็โอเคเลยนะ
ครับไม่ต้องละเอียดเยอะครับเพราะว่ามัน
เนาะ
เหมาะกับโมกาพอตนะครับ
กลิ่นหอมมากมาก
สไตล์ร้านเล็ก ก็สไตล์นี้ฮะ จริงๆถ้าสมมุติว่าเราทำ moka pot นะครับ
อือฮึ
อยากให้มันรสชาติเข้มก็ขึ้นอยู่กับเราครับ สามารถที่จะอัดกาแฟให้มัน หนาแน่น
อืมมันดูน้ำหนักที่เราอัดด้วย
ครับ ใช่ฮะแต่ปกติพวกใช้เครื่อง machine นะครับ ก็จะประสบการณ์เขาก็จะใช้เครื่อง ตัว tamp ครับ
อ่าฮะ
แต่เราก็ ใช้ด้ามมันนี้ฮะ ใช้ด้ามช้อนตักนี่แหละฮะ
เออ
ชั่งดูว่ามันได้ที่ไหมอะครับ เพราะว่ากาแฟถ้าเป็นกาแฟเย็นของที่ร้านก็ใช้ประมาณ
อือฮึ
18-20 กรัม
อืม
ครับ มันก็จะได้ปริมาณกาแฟที่เข้มข้นตามสูตรของร้านนะครับ
อือฮึ
ก็จะ ต้องให้ได้118โดยประมาณครับ
อืม
เปล่าครับ ใส่ลงไปในนี้ฮะ ใส่ลงไปในนี้ครับ ห้ามเลยขีด ห้ามเลยตัวตุ่มนี้ฮะ ตัวตุ่มนี้คือเป็น
อ๋อ
ที่เขาเรียกว่าที่ปลด แรงดันนะครับ
อ๋อ
ในกรณีที่ไม่ให้มันระเบิดหรืออะไรเงี้ยครับ
โอ้
แรงดันน้ำครับ ห้ามท่วมนะฮะ
อ่าฮะ แล้วถ้าเกิดเราใส่น้อยกว่านี้อะ
น้อยกว่านี้น้ำเราก็ได้มาน้อยครับ
มันก็จะทำให้กาแฟเข้มข้นอย่างนั้นหรือเปล่า
ใช่ครับ แต่ว่า3 คัพควรที่จะทำเท่านี้ดีกว่าครับ
อ๋อ
นี่ฮะ
อ๋อพอดีเป๊ะเลยอะ
ครับ
อืม
moka pot ก็มีหลายแบบครับ แบบนี้เป็นแบบพื้นฐาน ถ้าสมมติว่าคนที่แบบว่าต้องการกิน6 cup มันจะมีหม้อใหญ่นะ
อืม
คนที่กิน cup เดียวกาแฟร้อนก็จะเป็นแบบนี้ฮะ หม้อเล็กๆ1
อ๋อ
cup หรือ1ช็อตนะครับ
อ๋อ
ใช่ฮะ ผมใช้ค่อนข้างที่จะใช้ของแบรนด์นิดนึงครับ ใช้ ของอิตาลีครับ
โอ้
ใช่ครับ อันนี้คืออิตาลีครับ
อืม
เหตุผลก่อนฮะ พี่เผือพี่ป๋องไปทำอะไรเหตุผลก็คือว่าอุปกรณ์ตัวนี้ครับ
อ่ะ
หนึ่งคือมันทนนะมีอะไรขาย
มีอะไรคะ
มีอะไรขายครับ
อ๋อ
ตรงนี้ก็อะไรตรงนี้ก็มีขายครับ
อ่า
อะไรตรงนี้ก็มีขายครับ
อ๋อ
อะไรตรงนี้ก็มีขายครับ
อันนี้มันคือตรงไหนมันนะ
อันนี้มันคือตรงกลวยที่แบบไว้กรอง
กาแฟ
กาแฟครับ คือสาเหตุที่เลือกก็คือถ้าเป็นร้านทั่วไปที่ทำแบบ ใช้งานบ่อยๆครับ แนะนำเป็นยี่ห้อนี้แหละครับ
อืม
ผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับแบรนด์เขานะฮะแต่ว่ามันมีอะไรขายแล้วก็มันก็จะทนดีอะครับ
อ่าฮะ อ๋อ
จริงๆแล้ว moka pot นะครับ มันก็ต้มด้วยเตาอะไรก็ได้
อ่า
ที่ให้ความร้อนได้ครับ บิดให้แน่นนะครับ มันมียางซีลน้ำอยู่
อือฮะ
วางไว้เหมือนเดิมนะ ความแรงของเตาที่อ่อนที่สุด
อือฮึ
สุดแล้วครับ ตรงนี้ครับ
อืม อืม
ครับ หรือบางคนที่แบบโอ้ มีเตาที่บ้านแต่ไม่รู้จะทำยังไงให้ใช้ตัวนี้
อ๋อ
วัดอุณหภูมิครับจิ้มลงไปถ้าเกิดว่าอุณหภูมิมันค่อนข้างสูงแล้วอะครับ
อือฮึ
เขาก็สามารถหรี่เตาได้
อืม
แต่ที่ผมไม่ใช้แล้วเนี่ยคือผมรู้แล้วว่าไฟของผมเนี่ยอยู่ที่เท่านี้แหละ สำหรับผมถือว่าไฟตัวนี้ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียว
อืม
ครับความร้อนประมาณนี้สามารถทำให้ ครีมาของกาแฟครับมันออกมา ได้ค่อนข้างดี
อืม
ครับก็คือถ้าสมมุติว่าเราต้มในน้ำที่มันเดือดแบบโอ้เดือดพุ่ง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 ไงฮะเอาแบบเร็วๆที่เราต้องการนะครับ
อ่าฮะ อ่า
ครีมาของกาแฟครับอาจจะออกมาน้อยกว่านี้
อ๋อ
นะครับ ครีมาของกาแฟเนี่ยครับ ถ้าสมมุติว่าเป็นเครื่องแมชชีนมันจะเห็นสวยกว่านี้คือมันจะเป็น สายแบบ สายลงมาเล็กๆเล็กๆครับแต่หม้อต้มเนี่ยแค่นี้ก็ถือว่าโอเคครับ
อื ม เออ
อุณหภูมิ สำหรับคนที่แบบว่าต้มกาแฟกินที่บ้านนะครับก็ควรจะมีตัวนี้ติดไว้
อืม
ครับตัวนี้มันก็จะดีอันนึงก็คือใช้วัดอุณหภูมิของน้ำร้อนที่เรา ทำการต้มกาแฟเอสเปรสโซ่กาแฟเนี่ยครับ
อือฮึ
ไม่ให้มันเกินอุณหภูมิที่แบบควรจะเป็น
อืม
ครับและอีกอันนึงก็คือว่าเวลาคนที่จะกินร้อนนะครับผมก็ ใช้ตัวนี้ครับ
อืม
เพื่อต้มกาแฟ
อืม
แล้วก็ต้มนมสดครับแล้วก็นมสดที่ดีควรต้มในอุณหภูมิไม่เกิน60องศาครับ
อืม
ถ้าเลยจากนั้นมันจะออกอาการไม่ค่อยดีแล้วออกถ้าเลยจากนั้นจะเป็นไหม้ไป
อ๋อ
ก็ใช้ตัวนี้ครับจิ้มลงไปถ้าได้60องศาปั๊บถือว่าเป็นอุณหภูมิที่โอเคแล้ว
อ่า อ่า
ไม่ควรเกิน70แล้วก็เอาลงมาครับ
อืม เออ
อุปกรณ์ตัวนี้
แพงไหมอ่ะ
ใช้ได้ครับคือสำหรับคนที่ผมเห็นคนที่เขาดริปอะครับ เวลาเขาดริปกาแฟเวลาเขาต้มน้ำอะครับก็ควรจะต้มน้ำ มีความร้อนไม่เกิน90องศาเหมือนกัน
อืม
ก็คือใช้ตัวนี้ครับจิ้มไปพอจิ้มไปปุ๊บน้ำมันลงไปที่มันอยู่ที่80 ถึง 90 องศาปุ๊บเขาก็ปิดไฟแล้วก็เทน้ำร้อนเนี่ยใส่หม้อดริป
อืม
คือคนที่เขาใช้มือเขาจะใช้ตัวนี้ครับอุปกรณ์ตัวนี้
อืม
ก็สำคัญอันหนึ่งนะครับ รสชาติของกาแฟมันก็จะ มีรสชาติแล้วก็กลิ่น มะพร้าวน้ำหอมออกมามันจะได้ความหวานจากมะพร้าวน้ำหอมครับ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared.
Take my hand together, we'll make a stand. We've got to fight to find a way. Dare to fall to find out what to say. No more hate. Just admit that you're just afraid. Time to let go of all your fears and pride. Stand up beside me, don't you hide. We can build a better place if we can just find a way. Then we can live a better day. Rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free. All together, one and all, let's build a dream. No more hate. Just admit that
วันนี้ป้ากระป๋องก็ต้องขอขอบคุณน้องเสรีเป็นอย่างมากเลยนะคะ ที่มาให้ความรู้อย่างเต็มที่ค่ะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบนะคะ แล้วก็ได้ความรู้จากคลิปดีๆ เช่นนี้นะคะ ถ้ายังไงก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ วันนี้ต้องไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
We can live a better day. Then we can live a better day. Then we can live a better.